انتفض أو مت إذا شئت شهيدا، فحديد الموت قد فل الحديدا. فجر الأرض ودعها شعلة، قطع الباغي وريدا فوريدا.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอกล่าวสลามและสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ BeritaMuslim จะมาพูดเกี่ยวกับนักรบสตรีท่านหนึ่ง ผู้จับดาบขึ้นเพื่อปกป้องท่านนบี ซึ่งหลายคนอาจจะแปลกใจ เพราะเมื่อพูดถึงการศึก ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงผู้ชายเป็นหลัก แต่ด้วยศรัทธาและความกล้าหาญอย่างบรรพชนมุสลิม และสถานการณ์ที่ต้องมีการสู้รบปรบมือเพื่อปกป้องตนเอง ชื่อของวีรสตรีที่ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ก็จึงถูกกล่าวขึ้น และชื่อของนางนั่นก็คือ อุมมีอิมาเราะห์ หรือมีนามเดิมว่า นาซิบะห์ บินตีกะอับ อัลอันซอริยะห์ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ นาซิบะห์และไซด์ อิบนุฮาซิม ผู้เป็นสามี กับบุตรชายอีกสองคนคือ ฮะบีบ และอับดุลลอฮ์ ได้เข้ารับนับถือศาสนา Islam ก่อนที่ท่านนบีมูฮัมหมัดจะอพยพจากนครมักกะฮ์ไปยังนครมะดีนะห์ และนาซิบะห์ได้ร่วมไปกับคณะผู้แทนชาวมะดีนะห์ เมื่อคราวไปประกอบพิธีฮัจญ์ด้วยผู้หนึ่ง ที่มักกะห์นางได้มีโอกาสพบกับท่านรอซูลุลลอฮ์ นางมีความซาบซึ้งในคำเรียกร้องของท่านนบีแล้วเกิดศรัทธา จึงได้เข้ารับนับถือศาสนา Islam และได้ร่วมให้สัตยาบันไว้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ เมื่อกลับมาถึงนครอัลมะดีนะห์ นางก็เริ่มทำหน้าที่เรียกร้องสตรีชาวมะดีนะห์ให้มาสู่ Islam นางได้ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อสอนสัจธรรมแห่ง Islam จึงนับได้ว่านางเป็นสตรีนักเผยแผ่ Islam ที่สำคัญผู้หนึ่ง นาซิบะห์ให้รู้สึกยินดีเป็นที่สุด เมื่อได้ทราบว่าท่านรอซูลุลลอฮ์จะทำการฮิจเราะห์มายังนครมะดีนะห์ เพราะนางจะได้เห็นและฟังคำประกาศแห่งสัจธรรมจากท่านรอซูลุลลอฮ์ทุกวันอย่างใกล้ชิด และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อถึงคราวสงครามอูฮุด นาซิบะห์ได้ทราบข่าวว่าพวกกุฟฟาร์มักกะฮ์ยกกองทัพจะมาตีนครมะดีนะห์ นางและครอบครัวจึงได้พร้อมใจกันที่จะเจตนาเข้าร่วมสงครามเพื่อปกป้องศาสนา Islam ขณะที่การรบเริ่มที่ภูเขาอุฮุด ระหว่างทหารมุสลิมีนกับศัตรูกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดอยู่นั้น นาซิบะห์จะวิ่งวุ่นอยู่กับการแบกภาชนะใส่น้ำรินให้ทหารมุสลิมีนที่กระหายน้ำ และช่วยพยาบาลทหารที่บาดเจ็บ พลางปากก็เปล่งเสียงปลุกใจให้ฝ่ายมุสลิมีนยืนหยัดต่อสู้ศัตรูต่อไป การรบทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ศัตรูกำลังได้เปรียบ ฝ่ายมุสลิมีนต้องถอยร่นคุมกระบวนไม่ติด มีท่านรอซูลุลลอฮ์กับสาวกส่วนน้อยเท่านั้นที่ยืนหยัดต่อสู้อยู่กับฝ่ายมุชริก ศัตรูได้เห็นโอกาสซึ่งรอคอยมานานมาถึงแล้ว จึงเร่งจะสังหารท่านรอซูลุลลอฮ์เสีย ดังนั้นทหารฝ่ายมุชริกีนหมู่หนึ่ง จึงได้มุ่งตรงมายังท่านรอซูลุลลอฮ์หมายจะสังหารเสียให้ได้ เมื่อนาซิบะห์เหลือบเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ยืนหยัดต่อสู้อยู่ท่ามกลางหมู่ศัตรู ผู้มุ่งร้ายอย่างห้าวหาญเด็ดเดี่ยว เห็นดาบของศัตรูกวัดแกว่งฉวัดเฉวียนอยู่รอบตัวท่านรอซูลุลลอฮ์ เห็นลูกศรลูกธนูพุ่งมาสู่ท่านอยู่รอบทิศ นาซิบะห์เห็นเข้าเช่นนั้นจึงร้องขึ้นสุดเสียงว่า โอ้ช่วยท่าน Muhammad ด้วย พลางนางก็คว้าดาบกำมั่นไว้ในมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งฉวยธนูพาดบ่าบุกฝ่าเข้าไปในแนวรบ มือที่ถือดาบก็ฝ่าฟันศัตรูที่มุ่งหน้าไปยังท่านรอซูลุลลอฮ์ เมื่ออยู่ห่างออกมาก็ใช้ธนูยิงสู้ศัตรูกลับไป นางต่อสู้ป้องกันท่านนบีไว้ด้วยความสามารถ เหล่ามุชริกีนต้องประสบกับความยุ่งยากลำบากใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องมาพบกับนักรบสตรีที่ห้าวหาญเช่นนี้เข้า จึงมุ่งเข้าหานางเพื่อจะสังหารเสีย จนนางต้องเพลี่ยงพล้ำแก่ศัตรู ถูกดาบฟันที่บ่าเลือดไหลโทรมกายจนล้มลง แต่ยังไม่เสียชีวิต จนถึงช่วงที่การต่อสู้ได้สิ้นสุดลง และถึงการตรวจสอบผู้บาดเจ็บเสียชีวิต เมื่อมีผู้มาพบเห็นนาง สิ่งเดียวที่นางถามคือความปลอดภัยของท่านนบี ท่านนบี Muhammad ได้สรรเสริญชมเชยนาซีบะห์ไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะเหลียวไปทางใดก็พบแต่นาซีบะห์ คอยรบพุ่งป้องกันท่านไว้ ไม่ว่าจะผินหน้าไปข้างหน้า ทางขวาหรือทางซ้าย ก็เห็นนางอยู่ในทิศนั้น เมื่อเหลือบไปมองนางครั้งใด ต้องคอยเห็นนาง ไม่ฟาดฟันด้วยดาบ ก็ใช้ธนูยิงข้าศึกอยู่อุตลุด ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เห็นการสู้รบด้วยความห้าวหาญของนาซีบะห์ ท่านถึงกับอุทานด้วยความยกย่องและประทับใจต่อหน้านางว่า มีใครอีกบ้างไหมที่อดทนสามารถอย่างเธอ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของสตรีท่านนี้ที่มีหัวใจพร้อมยอมพลีเพื่อคำว่า Islam ไม่ว่าจะต้องเสียเลือด เจ็บปวดกายเท่าใดก็ตามแต่ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ทำให้เรารู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง คุณค่าต่างมีเท่ากัน สิ่งที่สำคัญคือความศรัทธาอย่างอิคลาส ที่จะบ่งบอกว่า ณ ที่อัลลอฮ์นั้นเขามีค่าเพียงใด และยังเป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นต่อๆไปสำหรับความใจกล้าของบรรพชนมุสลิม ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือประวัติซอฮาบะห์หนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากพี่น้องทุกท่านกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
دفترا وأكتب فيه خلودا.